ตอนนี้หนูเฝ้าระวังพื้นที่เราที่เคยท่วมไว้ มันมีหลังโรงกระดาษที่ปีที่แล้วท่วมเยอะ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของงานป้องกันจะจะเตรียมตรวจสอบภายตรงตรงส่วนที่เราจะสามารถป้องกันได้แต่ไม่ได้แจกนะคะ
ตอนนี้รถต่ำสุดอะกี่กี่กี่โมง วันเนี้ยวันเนี้ยเอาวันเนี้ย ตีสาม ตีสามไม่ใช่บ่ายสาม น้ำ ถ้าพรุ่งนี้ก็
ลงไม่ทัน มาถ่ายรูปพอ
กรมธนารักษ์ไม่ยอมมาชี้แนวเขตที่ดิน ครับก็พยายามติดต่อไปหลายรอบแล้วก็มาชี้เขตแต่ว่า อ๋อนั่นครับอันนั้นเป็นเขตที่
แล้วตรงนี้
ตรงนี้มันเป็น อ่า ต้องมี
เราเรียนข้างนอกค่ะช่วงเป็นเวลาโครงการ
น้ำ
ใช่ค่ะ
ไม่ยังไม่ได้ขังในชุมชน
ยังค่ะ
คน ติดกันอยู่นานๆ
ยังค่ะไม่เกินสามชั่วโมง
ช่วงนี้เป็นปัญหาอยู่นะ
แต่อยู่ว่าถ้าหลังคันกั้นน้ำก็ยัง
เรือ
ได้ถ้าเดินเกินสวยเลยครับ
เออเดี๋ยวไปดูวันนี้
เย็นๆก็จะมีคนมาวิ่ง
ตอนนี้ถือว่าน้ำลงหน่อยแล้วนะ
ครับลงแล้วครับ
เมื่อตอนสายๆขึ้น
ใช่ประมาณ
แต่ไม่ได้เข้าชุมชนนะเขื่อนนี้จำเลยนะ
ก็มีบ้างครับ แต่ไม่เหมือนเมื่อคืนเมื่อคืนเยอะ ครับเมื่อวานที่ฝนตกด้วยใช่เมื่อวานฝนฝนลงเยอะของนายกจะโดนมากกว่าเพื่อน เกือบกิโลครับ
ขึ้นออกกำลังกายอะไรกันได้นะ
ได้
นี่ใครสร้างเนี่ยโยธา
เอ้า เทศบาล
เทศบาลนะ
ครับเทศบาลข้ามไปฝั่งนี้ครับของรถเจ็ดเริ่มเรา
เดี๋ยวตามไปกับท่าน ไม่ไม่ต้องแล้วสบายสบายเดี๋ยวข้ามไปก็ไปขึ้นไปคุยกับพวกเราฝั่งนู้นเลยก็คือพยายามดูให้ช่วยช่วยแจ้งเตือนทาง cell broadcast คนที่เข้ามาในพื้นที่เนี้ยก็จะได้รับการแจ้งเตือนเขากลัวว่าไม่ได้ได้เตรียมตัวมาว่าแบบเอ้ยบางช่วงน้ำหนุนบนผิวการจราจรบนถนนเนี่ยนะครับงั้นก็ในส่วนป้องกันก็ป้องกันแต่ในส่วนที่มันมันล้นคัน ที่บอกเนี่ยคันวิกฤตจุดวิกฤตเราสองเมตรสี่สิบใช่ไหม เท่าไหร่สองเมตร เท่าไหร่วิกฤตจุดวิกฤตเท่าไหร่สองเมตรเจ็ดสิบ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดเมตรเหรออ่าที่ที่อ่าสมมติที่มันเกินส่วนที่เกินล้นคันอย่างเงี้ย คนที่ไม่รู้เรื่องที่ไม่ใช่คนพื้นที่ยัง
ของเดือนหน้าก็จะไม่ค่อยเยอะเลย ซื้อซื้อยังไง ของกรมขนส่งต่าง มันจะเป็นรายปีนะครับท่าน
แม่นไหม แม่นอยู่นะแม่นอยู่ ว่า
หรือว่าจะใช้
นะ ไปไปไปกันนี่ได้ไหม
ได้ครับ
ไปไป
เชิญ
ไปไปเดี๋ยวไปนี่ด้วยกันไหนไหนไปดูเรื่องความปลอดภัยตรงจุดที่ลงอ่ะแล้วก็คุยกันไประหว่าง เราคนเลยใช่ไหมไปครับไปได้ไหมตามปกติไหม
ครับ
ตอนช่วงที่น้ำหนุนไป
อ่าไปได้ครับแต่ว่าจะมีบาง
แล้วแล้ว ท่าเรือ ไอ้รถข้ามกับโอ้โหเยี่ยมเลย
โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท
เดินไป
เนี้ยท่วมหมด
สูงกว่านี้ตรงที่เรานี้ตรงนี้กัน
ท่วม ว่าถ้าเวลานี้มันลดแต่ว่า ด้านด้าน
ยังครับยังยังครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งปู่
มีอะไรเราได้โดดออกก่อนได้เดินเจอแล้วเวลาขึ้นเรือพยายามขอให้ ขอให้โชคดีนะเจ้าหน้าที่ให้ดูเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญ
นะครับ แล้วหลังจากนี้ที่เราลงพื้นที่เนี่ย แนวทางป้องกันเป็นยังไงต่อครับ
ครับแน่นอนว่า ผลปริมาณน้ำที่จะกระทบกับจังหวัดสมุทรปราการนั้นมีสามส่วนที่สำคัญหนึ่งก็คือ น้ำทะเลหนุนแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราอยู่เป็นจังหวัดที่อยู่ปากอ่าว สองก็คือน้ำเหนือที่ที่ระบายผ่านลงมาผ่านทางช่องทางต่างๆสายสำคัญก็เช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลำคลองชลประทานต่างๆสามก็คือน้ำฝนที่ตกลงตามธรรมชาติในช่วงฤดูกาลสามส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ส่งผลกระทบต่อ การสัญจรและก็ชุมชนรวมทั้งการดำรงชีวิตของชาวสมุทรปราการ ในส่วนของน้ำทะเลหนุนสูงและน้ำเหนือเนี่ยในวันนี้เนี่ย ตลอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมีคันกั้นน้ำซึ่งซึ่งทำไปได้มากพอสมควรแต่ยังไงก็ตามยังมีจุดที่มีการชำรุดเสียหายหรือจุดที่ยังเว้าแหว่งอยู่ที่ยังสร้างได้ไม่สมบูรณ์ด้วยติดปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยทางจังหวัดได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานป้องกันภัยและองค์กรปกครองท้องถิ่นในการเสริมคันกั้นน้ำเพื่อที่จะป้องกันนะครับสองก็คือการพร่องน้ำในลำคลองสายหลักของจังหวัดสมุทรปราการเราทราบอยู่แล้วคลองสายหลักของสมุทรปราการที่ตัดขวางจังหวัดสมุทรปราการก็คือคลองสำโรง
ครับ หลังจากได้ลงพื้นที่แล้ว วางแนวทางป้องกันยังไงบ้างครับ
เอ่อ การป้องกัน ภัยน้ำท่วมเนี่ย มันเป็นเรื่องยากนะครับเพราะเป็นภัยธรรมชาติ แต่ว่าถ้าในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายมีปัญหาอยู่เฉพาะในส่วนที่มีฟันหลอแล้วก็ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรายังไม่สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำได้ เอ่อ คือทีมงานของเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายมีความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการที่จะให้ความช่วยเหลือประชาชนแต่ก็มีข้อจำกัดในบางเรื่อง เช่น บางจุดเนี้ยเครื่องสูบน้ำเสียกระทันหันเพราะมันมันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเสียกระทันหันเราก็จำเป็นที่จะต้อง ยกเครื่องไปซ่อมโดยเป็นการเร่งด่วนเครื่องแล้วก็กลับมาแก้ปัญหาชุมชนนะครับส่วนการช่วยเหลือใน ด้านอื่นๆนะครับก็ต้องเป็นไปตามระเบียบของทางราชการแต่ถ้าเผื่อเทศบาลสามารถช่วยเหลืออะไรได้เทศบาลยินดีที่จะช่วยเหลืออย่างเต็มกำลังที่เทศบาลช่วยได้ครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับไม่มีอะไร